รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Voice TV ร่วมกับ Jenny Food เสนอ อโรคา Life
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ อโรคา Life ทางช่อง Voice TV กับลิซ่าค่ะ วันนี้มีสาระสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เคล็ดลับสุขภาพวันนี้ใครชอบทานถั่ว ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าถั่วแต่ละชนิดล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าชนิดไหนจะมีประโยชน์ในด้านไหนบ้างห้ามพลาดเลยค่ะ และช่วงที่ 2 ของเราวันนี้นะคะ ผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนั้นเธอมีอาการป่วยนะคะ ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนหงุดหงิดง่าย ฟังดูแล้วคล้ายกับคนที่กำลังจะมีน้องเลยนะคะกำลังตั้งครรภ์แต่เวลาไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าไม่ได้ท้องค่ะ เธอป่วยด้วยโรคอะไรกันแน่ เดี๋ยวช่วงที่ 2 มาติดตามนะคะ และช่วงท้ายของรายการวันนี้เราได้พูดคุยกันกับกุมารแพทย์ทารกแรกเกิด และปริกำเนิดจากโรงพยาบาลพญาไท1ค่ะ คุณหมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งที่มาในช่วงหน้าฝน แล้วก็เด็กๆเป็นกันเยอะนั่นก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ในเด็ก โรคนี้จะรุนแรงหรือว่ารักษาให้หายได้หรือเปล่านะคะ ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ช่วงเคล็ดลับสุขภาพ
ใครที่ชอบทานถั่วคงทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าถั่วนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายมีโปรตีนด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าถั่วแต่ละชนิดนั้นก็ให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันด้วย จะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันค่ะ
ถั่วเป็นของที่ทานง่ายค่ะ เป็นอาหารว่างสุขภาพที่สามารถเลือกบริโภคได้ ในเม็ดถั่วนั้นอุดมไปด้วยโปรตีนที่ย่อยง่าย เป็นความพิเศษของพืชตระกูลถั่วที่บรรจุโปรตีนย่อยง่ายไว้ในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ ซึ่งโปรตีนนี้ช่วยบำรุงร่างกาย และทำให้รู้สึกอิ่มได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงกับไขมันอิ่มตัวสูงเหมือนเนื้อสัตว์ค่ะ แป้งในถั่วที่เป็นแป้งสุขภาพ เพราะว่ามีดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าแป้งขัดขาว หรือน้ำผลไม้ที่ประกอบด้วยน้ำตาลเป็นหลักนอกจากนั้นถั่วยังมีวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นแหล่งใยอาหารชั้นดีค่ะ เช่นถั่วเหลือง มีโปรตีนชั้นดีที่เข้มข้นค่ะ จนสามารถนำไปทำเป็นเต้าหู้ เต้าหู้ยี้ เต้าหวย น้ำเต้าหู้ หรือแม้แต่เนื้อสัตว์เทียมได้ นอกจากนั้นในถั่วเหลืองก็ยังมีพฤกษะฮอร์โมน ที่มีประโยชน์ช่วยอาการวัยทองโดยธรรมชาติค่ะ และถั่วเหลืองยังถือว่าเป็นอาหารบำรุงสมองชั้นดี เพราะว่ามีสารเลซิทินอีกด้วยค่ะ ถั่วเขียว หรือบางทีเรียกว่าถั่วทอง มีประโยชน์อยู่สูงเช่นกันค่ะ โดยถั่วเขียวเป็นแหล่งรวมกรดอะมิโนหลากหลายที่ร่างกายนำไปใช้ได้โดยตรง เช่น กรดกลูตามิก ไลซีน รวมถึงอาร์จินีน ซึ่งช่วยสุขภาพหลอดเลือดในหนุ่มๆได้ค่ะ ส่วนสาวๆที่ชอบทานวุ้นเส้น นั่นก็คือส่วนของแป้งของถั่วเขียวนะคะ ให้ทานกำลังดีจะได้ไม่อ้วนค่ะ ถั่วแดงหลวง มีที่มาอันเป็นมงคลเพราะว่าเป็นพันธุ์พระราชทานค่ะ ในทางอาหารถือว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งเส้นใยช่วยป้องกันมะเร็ง มีส่วนของเส้นใยที่อุ้มน้ำที่สามารถพองในท้องทำให้อิ่มเร็วและอิ่มนานค่ะ จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ส่วนสีที่เข้มนั้นก็มีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดโพลีฟีนอลอยู่ช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ค่ะ ถั่วดำเป็นถั่วที่เราคุ้นเคยกันดีในขนมไทยนะคะ มีโปรตีนสูงแต่กรดไขมันไม่มากนักค่ะ และเป็นชนิดไม่อิ่มตัวทำให้ร่างกายไม่ต้องเสี่ยงต่อความอ้วนมากเกินไป แต่ก็ได้อารมณ์อิ่มพอดีพอดีนะคะ ต่างประเทศจะมีการใช้สูตรถั่วดำกับเต้าหู้ช่วยในการลดน้ำหนัก นอกจากนั้นถั่วดำยังมีธาตุเหล็กสูง ช่วยในเรื่องโรคโลหิตจางด้วยค่ะ ถั่วขาวเป็นถั่วชื่อดังในหมู่สาวๆที่อยากหุ่นดีค่ะ เพราะว่าถั่วขาวนั้นถูกนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนหลายชนิด โดยมีชื่อที่คุ้นหูก็คือสารสกัดจากถั่วขาว ซึ่งสารตัวนี้มีชื่อว่าฟาซิโอลามีนค่ะ มีหน้าที่ย่อยแป้งที่คอยสร้างความอ้วน แต่การกินถั่วขาวอย่างเดียวไม่อาจลดน้ำหนักได้หรอกนะคะ ต้องควบคุมอาหารและก็ออกกำลังกายด้วยค่ะ ถั่วลิสง มีน้ำมันชนิดดีอยู่ค่ะ การนำถั่วลิสงไปต้มก็มีส่วนช่วยให้ปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระในถั่วเพิ่มขึ้นได้ถึง 4 เท่าเลยนะคะ ในเม็ดถั่วลิสงต้มนั้นมีสารเรสเวอราทรอลมากเป็นที่ 2 รองจากที่มีในผิวขององุ่นแดงเลยค่ะ และแน่นอนว่าถั่วลิสงต้มนั้นอุดมไปด้วยโปรตีน และเส้นใยที่เป็นประโยชน์มากต่อร่างกาย นอกจากนั้นยังมีวิตามินอ ีช่วยบำรุงผิวพรรณอีกด้วยค่ะ ถั่วลันเตา สามารถนำมาทำอาหารได้หลายชนิดค่ะ มีสรรพคุณสำคัญก็คือช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิว และบำรุงกระดูกค่ะ และยังมีเบต้าแคโรทีนกับแคลเซียมที่มีมากกว่าถั่วฝักยาวถึง 4 เท่า ถั่วลันเตานั้นเหมาะกับผู้ที่มีความดันสูงนะคะ เพราะว่ามีโพแทสเซียมสูง ช่วยปรับความดันได้ค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมถั่วแต่ละชนิดเนี่ยก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็เลือกทานถั่วแบบที่ชอบได้เลยนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าลิซ่าจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากกันห้ามพลาดเลยค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงหน้ามาพบกับการแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจากคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่มีอาการคล้ายกับคนแพ้ท้องค่ะ คือคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวแล้วก็หงุดหงิดง่าย แต่ว่าเธอไปตรวจแล้วนะคะ พบคุณหมอแล้วปรากฏว่าไม่ได้ท้องค่ะ แต่ว่าเธอเป็นโรคโรคหนึ่ง เธอป่วยด้วยโรคอะไรแล้วก็รักษาหายได้หรือเปล่าช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด
กลับเข้าสู่อโรคา Life ในช่วงที่ 2 ค่ะ วันนี้ผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพชื่อว่าคุณโสภาค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ มีอาการปวดหัวคลื่นไส้อยากอาเจียนแล้วก็หงุดหงิดง่ายคล้ายกับคนแพ้ท้อง แต่ว่าพอไปตรวจนะคะ คุณหมอกลับบอกว่าเธอป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษค่ะ โรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และตอนนี้คุณโสภาดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไร ถึงกลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ไปติดตามชมค่ะ
ช่วงเรื่องจริงเปิดใจ
วันนี้เรามาพบกับผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์อีกท่านหนึ่งค่ะ อยู่ในกรุงเทพนี้เอง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเธอและอาการของเธอ พร้อมๆกันเลยค่ะ
ชื่อโสภาน้อมนุชค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่โสภามีอาการเป็นยังไงคะ
ค่ะ อาการเหรออาการก็คือใจสั่นแล้วก็ ข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอาการคือมากๆเลยก็คือเป็นใจสั่น
อืม ค่ะ
ใจสั่นมือสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออาการนี้เพิ่งมีเมื่อประมาณสักปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ยังไงถึงรู้ว่าตัวเองน่าจะสุขภาพเริ่มผิดปกติไปจากเดิมแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะเมื่อก่อนนี้ก็ขายของ
ค่ะ
ขาย เป็นอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีลูกค้าเยอะแล้วก็รู้สึกว่าอาการใจสั่นแล้วก็หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือหงุดหงิดกับไงลูกค้าที่มาสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คือปกติเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เราไม่เคยเป็นแบบนั้นใช่ใช่
แล้วคือรู้ตัวเลยหรือเปล่าว่าเราป่วยหรือว่าคิดว่าเป็นอาการของอย่างอื่น
คิดว่าตัวเองไม่ได้ป่วยเป็นโรคนี้แต่ว่า
อืม
น่าจะเป็น อย่างอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ ได้สันนิษฐานว่าตัวเองจะต้องเป็นไทรอยด์
คุณโสภาไม่นึกเลยว่าอาการที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอาการของโรคไทรอยด์แถมยังเป็นอาการของโรคไทรอยด์เป็นพิษอีกด้วย ไปฟังคุณโสภาเล่าถึงอาการในครั้งนั้นกันค่ะ
บ้างคะตอนนั้น
อาการก็เหมือนอาการคนแพ้ท้องเลยก็มีอาการอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มึนหัวแล้วก็ ใจข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนอาการคนแพ้ท้องเลยอะค่ะ
อืม ก่อนหน้านี้ที่คือก่อนจะไปหาคุณหมอนอกจากอาการหงุดหงิดแล้วมีใครทักหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
ค่ะมีค่ะมีป้าคนที่บ้านทักว่ารู้สึกว่าช่วงนี้คอจะเริ่มโตแล้วเหมือนกับคิดว่าน่าจะเป็นไทรอยด์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าลองไปตรวจดูเพราะว่าอย่างนี้เผื่อจะได้รักษาตั้งแต่แรกๆเลยที่เป็น
เขาทักว่ายังไงคะ
อาการของคุณโสภาทำให้คุณโสภาและครอบครัวกังวลค่ะ เพราะเนื่องจากมีอาการคล้ายกับอาการแพ้ท้องอย่างมาก ทางครอบครัวจึงต้องรีบพาคุณโสภาไปหาคุณหมอเพื่อฝากครรภ์และคุณหมอก็ได้ตรวจอย่างละเอียดค่ะ ผลจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ก็คิดว่าเราน่าจะ มีอาการแพ้ท้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปตรวจแล้วจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าไม่น่าใช่ละ
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นไทรอยด์เพราะว่าคุณหมอจะดูที่คอด้วยนูนขึ้นตรงนี้เยอะเลย
แล้วคุณหมอมีวิธีการตรวจอย่างอื่นไหมคะนอกจากดูลักษณะภายนอก
อ๋อ
มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีเจาะเลือดเลยค่ะเจาะเลือดแล้วก็อีก3 วันเข้าไปฟังผลเลยค่ะ
3 วันนั้นดูเหมือนจะสร้างความกระวนกระวายใจให้กับคุณโสภาและครอบครัวไม่น้อยเลยล่ะค่ะ และผลตรวจจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างไปฟังจากคุณโสภากันเลยค่ะ
เป็นไทรอยด์มีพิษ
คือไทรอยด์มีทั้งแบบปกติแล้วก็มีพิษใช่ไหมคะ
มีพิษใช่ค่ะใช่
ถ้าปกตินี่อาการจะเป็นยังไงเอ่ย
ปกติ ของเขาจะไม่มีอาการแบบที่เป็นพิษอะค่ะเพราะของเขาจะเบากว่าเพราะว่าอันนั้นไม่ต้องหาหมอก็ได้แต่ว่าเขาจะไม่มีพิษไม่แรงเหมือนกับที่แบบมีพิษนะคะ
คุณหมอบอกว่ายังไงมีโอกาสหายไหม
มีทางรักษาแต่ว่าหายไหมไม่หายค่ะไม่หายค่ะ
ไม่หายขาด
ใช่ค่ะ
ตลอดชีวิตอย่างนี้เหรอคะแล้วคุณหมอพอจะบอกไหมคะว่าสาเหตุที่เราเป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยเกิดมาจากอะไรเราไปทานอะไรหรือเปล่าหรืออะไรผิดสำแดงหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ น่าจะเป็นกรรมพันธุ์ของเราเพราะว่าป้าเขาเป็นอยู่ใช่ค่ะ
ญาติพี่น้องเราเป็นด้วยเป็นกรรมพันธุ์มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วคุณหมอเขาเสนอแนวทางอะไรให้คุณพี่โสภารักษาบ้าง
คุณหมอบอกว่าต้องกินยาตามที่คุณหมอสั่งเลยถ้า ฮอร์โมนตัวไทรอยด์ของเราไม่ลดก็จะต้องเพิ่มยาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มหนักขึ้นก็คือคุณหมอให้ยาทีหนึ่ง3 เม็ดเลยครั้งละ3 เม็ดแล้วก็3 เวลาด้วย การรักษาของเราถ้าใน1 ปี ถ้าไม่หายฮอร์โมนไม่ลดฮอร์โมนไทรอยด์นี่ไม่ลดก็คือต้องมีการผ่าตัดหรือไม่ก็ กินรังสีเลยพอเขามีอาการใจสั่นอย่างนี้โรคแทรกซ้อนจะเข้ามาได้เลยใช่ค่ะ
แต่ของพี่โสภานี่ยังไม่มีโรคแทรกซ้อนอะไรใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่มีค่ะ
คุณโสภาโชคดีค่ะที่ยังไม่มีโรคแทรกซ้อนใดๆ นั่นทำให้คุณโสภามองหาทางเลือกอื่นๆ ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ จากนั้นอาการของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปค่ะ คุณโสภาจะร่วมแชร์เรื่องราวครั้งนั้นให้เราฟังกันค่ะ
เช้าเราตื่นขึ้นมาก็สดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มึนหัวเท่าไหร่พอหลังๆนี้ก็ ไม่มีอาการปวดหัวแล้วก็ไม่ต้องกินยา พาราบ่อยๆ
คุณโสภารู้สึกร่างกายดีขึ้นมากๆค่ะ หลังจากนั้นเมื่อคุณโสภาได้ไปตรวจร่างกายตามปกติก็ได้มีข่าวจากคุณหมอตามมา ไปฟังจากคุณโสภากันเลยค่ะ ว่าข่าวนั้นคืออะไร
เจาะเลือดไว้แล้วก็ ไปฟังผลคุณหมอบอกว่าฮอร์โมนไทรอยด์ก็เริ่มดีขึ้นลดลงใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอก็เริ่มลดยาลงให้
ตอนนี้ก็คือที่คุณหมอบอกที่เรามั่นใจก็คือเราไม่ต้องผ่าตัด
ใช่ค่ะถ้าเกิดฮอร์โมนของเราลดลง
ใช่ไหม
ทางรายการต้องขอแสดงความยินดีกับคุณโสภามากๆนะคะ ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น เราขอขอบคุณที่คุณโสภามาร่วมบอกเล่าเรื่องราวสุขภาพในครั้งนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชม ให้หันมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ช่วงหน้านะคะพูดคุยกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะเป็นกุมารแพทย์ทารกแรกเกิดและปริกำเนิดจากโรงพยาบาลพญาไท 1จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่ในเด็กสักครู่เดียวค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด
อยู่ด้วยกันในอโรคา Life ทางช่อง Voice TV นะคะ ช่วงนี้พูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องโรคไข้หวัดใหญ่ในเด็กค่ะ พูดคุยกับแพทย์หญิงอุรารมย์พันธุมผล ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารแพทย์ทารกแรกเกิดและปริกำเนิดจากโรงพยาบาลพญาไท1ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่มากับช่วงที่ชุ่มฉ่ำนะคะ หน้าฝนนะ คนก็จะเป็นไข้หวัดกัน รวมไปถึงเด็กๆด้วย ที่อาจจะมีการป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ นี่โรคไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่คุณหมอถามก่อนเลยมันต่างกันยังไงคะ
ที่จริงมันเป็นไวรัสเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันก็จะเกิดจากเชื้อที่เรียกว่าอินฟลูเอนซ่านะคะ ซึ่งความรุนแรงของโรคจะมากกว่า อย่างเช่นจะมีไข้สูงกว่า ไข้สูงลอยได้นะคะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีอาการปวดศีรษะนะคะ
ค่ะ
ปวดกระบอกตา
อืมค่ะ
นะคะ มากกว่าไข้หวัดธรรมดาก็อาจจะเป็นแค่ไข้ต่ำๆไอน้ำมูกเสมหะแต่ไข้หวัดใหญ่จะไข้สูงค่ะ
โอ้แล้วคืออาการเหล่านี้มาพร้อมกันด้วยไหมคะคุณหมอหมายถึงว่ามีทั้งไข้ด้วยปวดหัวด้วยปวดตาด้วย
ส่วนมากจะมีไข้ ส่วนมากจะมีไข้เริ่มมาก่อนค่ะ
ค่ะแล้วในเด็กในผู้ใหญ่นี่อาการต่างกันไหมคะคุณหมอ
ในเด็กเล็กกับผู้สูงอายุค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะคะ
ค่ะ อืม
เนื่องจากภูมิคุ้มกันยังไม่ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ในเด็กเล็กก็จะมีอาการที่จะรุนแรงมากกว่า
ค่ะ
เนื่องจากพอเด็กเขาป่วยมีไข้นะคะ
อืม ค่ะ
เขาก็จะไม่ทานอาหาร
ค่ะ เบื่ออาหารเนี่ยค่ะ
ไม่ทานอาหารงองแง
ค่ะ
ซึมลงเนี่ยค่ะ ก็จะต้องเป็นอาการที่คุณพ่อคุณแม่ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลจากไข้สูงในเด็ก
อืม ค่ะ
เล็กๆ
ค่ะ
ไข้สูงแล้วชักได้
โอ้
มันก็จะเป็นเหมือนเริ่มต้นจากไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่พอไข้สูงปุ๊บ 39 40 มันก็นำพาไปสู่อาการข้างเคียงอย่างอื่นได้
ค่ะ
อย่างเช่นไข้สูงแล้วชักในเด็กบางคน
อืมนะคะเมื่อกี้คุณหมอพูดมาบอกว่าถ้าเป็นเด็กเล็กๆแล้วปล่อยให้ไข้ขึ้นสูงเนี่ยมีโอกาสชัก อันตรายมากไหมคะคุณหมอ
ถ้าชักในเวลาที่ ไม่มากเกินไป สมองก็จะไม่ขาดเลือด ก็สามารถที่จะ กลับมาสู่ภาวะปกติได้ในปกติแล้วถ้าเป็นแค่ไข้สูงแล้วชัก
ค่ะ
เด็กคนนั้นจะ ไม่ได้มีความผิดปกติทางสมองค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าไข้สูงชักจากสาเหตุอย่างอื่น อย่างเช่นเป็นโรคลมชัก การมีไข้ก็จะกระตุ้นทำให้ชักได้
ค่ะ
อย่างนี้ก็สามารถที่จะมีความผิดปกติทางด้านพัฒนาการได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นส่วนมากจะเป็นในกรณีที่ในครอบครัวมีประวัติไข้สูงและชัก แต่จะไม่เป็นเกินเด็กอายุประมาณ 5 ขวบค่ะ
อืมนะคะก็คือโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ว่าไม่ทุกครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ทุกคนค่ะ
คุณหมอ แล้วเราจะสังเกตยังไงดีคะคุณหมอว่าลูกของเราตอนนี้ป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่แล้วไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดาแน่นอนดูจากอะไรคะ
หนึ่งก็คือไข้สูงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะดูซึมๆ ไม่วิ่งเล่น ปกติแล้วก็ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักจะไข้สูงลอยค่ะไข้หวัดธรรมดาเนี่ยสมมติว่าลูกไข้38 องศานะคะเราให้ทานยาลดไข้มันก็จะลงดีแต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยบางทีทานยาเราจะไม่ค่อยลงค่ะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อที่หมอบอกไข้สูงลอยแต่ว่าคือ
39 องศา
ค้างอยู่อย่างนั้นกินยาก่อนแล้วอะไรก็แล้วก็ยัง
ใช่ค่ะ เช็ดตัวก็แล้วก็ไม่ลงอย่างนี้ค่ะ
แปะเจลอะไรไม่ลดเลย
ใช่ค่ะ
นี่คือไข้สูงลอยนี่คือสังเกตง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้ววิธีการรักษาคุณหมอทำยังไงได้บ้าง
วิธีการรักษาไข้หวัดใหญ่เนี่ยส่วนมากเราก็รักษาตามอาการอย่างเช่นมีน้ำมูกเราก็ให้ล้างจมูกหยดน้ำเกลือเช็ดจมูกหยดยาเพื่อให้โพรงจมูกเปิดนะคะ
ค่ะ
ให้ยาละลายเสมหะ อย่างนี้ลดอาการที่จะ มีไข้โดยให้พาราเซตามอลนะคะแต่ว่าถ้าเราได้การวินิจฉัยแล้วว่าเขาเป็นโรคไข้หวัดใหญ่เราก็จะมียาต้านไวรัสที่เรียกว่าโอเซลตามิเวียนะคะเพื่อที่จะให้ลูกน้อยให้ลดอาการส่วนมากที่จะได้รับยาพวกนี้ก็คือต้องมีอาการรุนแรงก็คือไข้สูง
ค่ะ อืม อืมนะคะจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ซื้อยาให้ลูกทานเองได้ไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วควรจะพบแพทย์ดีกว่า
ยาตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าอาจจะหาซื้อตามร้านขายยาไม่ได้นะคะเป็นยาควบคุมและไม่ควรจะซื้อยาตัวนี้ทานเองด้วยเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าลูกของท่านดื้อยาตัวนี้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่ารักษายากดื้อยา
อืม ค่ะ
อาการรุนแรงจะเป็นไปได้มากซึ่งไข้หวัดใหญ่เนี่ย ถ้าเรารักษาไม่ดีนะคะมันก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปติดเชื้อแบคทีเรียทำให้เป็นหลอดลมอักเสบ
อืม ค่ะ
ปอดอักเสบติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงได้
อืม
จากเรื่องเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่รีบรักษามันก็จะสามารถที่จะพัฒนาให้กลายเป็นโรคที่รุนแรงได้
ค่ะงั้นทางที่ดีถ้ามีไข้สูงแบบนี้พบแพทย์ดีกว่านะคะไม่ควรซื้อยาทานเอง
ใช่ค่ะ
นะคะโรคนี้ไข้หวัดใหญ่ในเด็กค่ะคุณหมอจริงๆแล้วใช้เวลากี่วันกว่าที่ว่าจะกลับมาเป็นปกติ
ปกติแล้วก็ประมาณ7วันค่ะหลังจากที่มีอาการ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะแต่ถ้าพบแพทย์เร็วได้รับการวินิจฉัยได้ถูกต้องได้อย่างรวดเร็วนะคะ
7 วัน ค่ะ อือฮึ
การได้รับยาต้านไวรัสตัวนี้ภายใน48ชั่วโมงหลังจากได้รับยาไข้ก็จะค่อยๆลดลงค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะหายเร็วค่ะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ติดลูกได้ไหมคะ
ติดได้ค่ะเนื่องจากว่าไข้หวัดอย่างที่บอกไปตอนต้นว่ามันติดทางหายใจทางละออง
ค่ะ ค่ะ
ไอจามใช่ไหมคะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สงสัยว่าเป็นควรใช้แมสหรือผ้าปิดปากนะคะ
ที่เราจามค่ะ อืม
จะไอจะจามใช้ทิชชู่ในการที่จะปิด
ค่ะ
ก่อนที่จะไอจามค่ะก็จะลดการแพร่เชื้อได้ค่ะ
อืม ค่ะถ้าเด็กๆคนไหนเป็นแล้วเป็นอีกได้ไหมคะคุณหมอไข้หวัดใหญ่
เป็นได้อีกค่ะ เนื่องจากว่าในแต่ละปี
ค่ะ
สายพันธุ์ของเชื้อไข้หวัดใหญ่ ในแต่ละปีมันจะเปลี่ยนค่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเช่นตอนนี้
ค่ะ
A เป็นสมมติว่าเป็นเชื้อชนิดหนึ่ง B เชื้ออีกชนิดหนึ่งปีหน้าการระบาดมันก็อาจจะเป็น
ค่ะ
A1 B4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของปีนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันจะเป็นอย่างไรซึ่งณขณะนี้เนี่ย เรามีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคที่รุนแรงถามว่าวัคซีนทำไมถึงฉีดแล้วปีนี้ทำไมหมอก็ยังเป็นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไมพ่อแม่บอกว่าลูกฉันเพิ่งฉีดยาไปทำไม
ทำไมยังเป็นได้ค่ะ
ยังเป็นอยู่ต้องบอกว่าไม่มีวัคซีนตัวไหนค่ะ ที่ป้องกันได้ 100%
ค่ะ
แต่มันจะลดระดับความรุนแรงของโรคค่ะในการที่จะติดเชื้อนั้นอาจจะบางคนอาจจะไข้สูงถึงขั้นจะต้องนอนโรงพยาบาลแต่เมื่อไหร่เราฉีดวัคซีนแล้วบางทีเราอาจจะไม่จะมีความจำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาลอาจจะรับยากลับไปทานที่บ้านได้ค่ะ
อืม อืมแล้วแต่ละสายพันธุ์คุณหมอมันมีความรุนแรงต่างกันไหมคะคุณหมอ
แต่ละสายพันธุ์ก็มีความรุนแรงแตกต่างกันแต่ว่าขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของบุคคลนั้นที่ติด
อืม
สมมติว่าหมอติดกับคุณลิซ่าติดอาจจะแตกต่างกันก็ได้
ค่ะ อืมแล้วเราฉีดได้บ่อยแค่ไหนคุณหมอวัคซีนเนี่ย
ปีละ1ครั้งค่ะ
อืมสำหรับทุกวัยเลยไหมคะเด็กเล็กเด็กโต
ส่วน ใช่ค่ะ ส่วนมากเราก็จะเริ่มต้นฉีดกันที่เริ่มฝนตกนะคะ
อืม
อย่างเช่นโดยทั่วไปในเด็กทั่วๆไปเราก็จะเริ่มฉีดเดือนพฤษภาคม
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเทอม
อ่า
เราก็จะเริ่มทยอยฉีดเมษาพฤษภาคุณพ่อคุณแม่ก็จะมักจะพาบุตรหลานมาฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เพื่อที่จะเตรียมตัวในการที่จะเปิดเทอม
ค่ะ อืมค่ะแต่อย่างที่คุณหมอบอกคือไม่ได้ป้องกันได้100%ถูกไหมคะแต่ว่าทำให้อาการของโรคมันทุเลาเบาบางลงได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในเด็กเล็กนะคะตั้งแต่6เดือนขึ้นไปสามารถฉีดได้นะคะและในผู้สูงอายุเนื่องจากเด็กปัจจุบันอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านเมื่อไหร่ลูกหลานของเราไปโรงเรียนปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเอาเชื้อมาติดคุณตาคุณยายที่บ้านเพราะฉะนั้น
โอ้โหคุณตาคุณยายยิ่งป่วยง่ายอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้อง ดูแล ทั้งบุตรหลานและผู้สูงอายุถ้าฉีดได้ทั้งครอบครัวแนะนำว่าฉีดทั้งครอบครัวได้เลยค่ะ
ไปครบเซตเลยไหมคะปู่ย่าตายายหลานไปด้วยกันหมดเลย ค่ะ อืมนะคะจะได้แบบว่าไม่ต้องมาป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ทั้งบ้านคนนี้เป็นติดติดวนกันไปมาไม่หายสักที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งบ้านนะคะคุณหมอมีคำแนะนำหน่อยไหมคะให้กับคนที่ไม่อยากจะป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็รบกวนการทำงานของเราการใช้ชีวิตเหมือนกันว่าเป็นเรื่องของระบบการหายใจแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ต้องหายใจทุกวันแบบนี้ค่ะมีคำแนะนำดีๆอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งก็คือถ้าเราพบผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่ก็คือให้หลีกเลี่ยงอย่าเข้าใกล้นะคะล้างมือให้สะอาดทุกครั้งล้างมือบ่อยๆนะคะจะช่วยลดการติดเชื้อได้มากเพราะว่าพอเราจามเราไอนะคะเราก็จะจับ
หรือเราไปจับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าละอองที่หล่นลงไปที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเราไปจับเราก็สามารถที่จะมาติดได้นะคะแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละ8แก้วค่ะ
ค่ะ อือฮึ อื นะคะเพียงเท่านี้ก็ช่วยให้คุณเนี่ยห่างไกลจากโรคไข้หวัดใหญ่ได้แล้วนะคะรวมทั้งเด็กๆด้วยนะคะหรือว่าคนสูงวัยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้มากเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะหน้าฝนแบบนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยต้องขอขอบคุณความรู้ดีนะคะจากคุณหมอแพทย์หญิงอุรารมย์พันธุมผลผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารแพทย์ทารกแรกเกิดและปริกำเนิดโรงพยาบาลพญาไท 1ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะสามารถฝากมาได้ทาง Facebook Fanpage ของรายการ อโรคา Life ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะเครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมตราเจนีฟู้ดให้ประโยชน์ต่อร่างกายให้เจนีฟู้ดและขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากอลิสาแบรนด์ค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ